มาค่ะ วันนี้พามาชมต้นมะยมที่ปลูกเองนะคะ หลังจากที่รดน้ำดูแลเองหลังจากถอดเฝือกแล้ว น้องมะยมก็ออกลูกให้ผลเต็มต้นเลยค่ะ อาจจะไม่ดกเท่าเดิม แต่ก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยน่ารักเชียว และนี่คือบางส่วนนะคะที่เก็บมาวันนี้ ได้มาแล้วรออะไรคะ ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอามาตำมะยมค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ของที่บ้านมนทิพย์ก็จะทำแบบใส่กะปิค่ะ ตำมะยมบี้บี้แค่พอแหลกนะคะ ชอบที่มันแหลกๆนี่แหละค่ะ น้ำยำมันจะได้เข้าไปในเนื้อนะคะ ต้องเรียกน้ำปลาหวานถึงจะถูกเนาะ ใครชอบแซ่บก็เพิ่มพริกขี้หนูสดลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงก็ได้แล้วแต่คนชอบ แต่มนทิพย์รอบนี้ใส่แค่กะปิค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใครจะใส่กุ้งแห้งก็ใส่นะคะ หอมแดงซอยด้วยก็ได้แล้วแต่คนขยัน แต่รอบนี้มนทิพย์ทำง่ายๆกินเร็วๆ วิธีลัดง่ายสุดก็คือเอาน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ
ค่ะ
ใส่กะปิอย่างดีลงไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้ละลาย แล้วก็เอามาผสมแบบนี้ละค่ะ แค่นี้ก็เจ้มจนเต็มทีแล้วค่ะ อร่อยมากฟินเวอร์ แล้วก็เหลือน้ำมะยมอีกถ้วยหนึ่งค่ะ เก็บเอาไว้ ส่วนอันนี้กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นต่อค่ะที่บ้านใครชอบกินสูตรไหนลองบอกกันได้นะคะ